ตอนนี้นะคะมีข่าวใหญ่โตเลยว่าทูตสหภาพยุโรปได้ออกมาพูดถึงประเด็นที่เกิดขึ้นระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาค่ะ โดยสื่อดังได้เปิดเผยนะคะ บอกว่าตอนนี้นักการทูตระดับสูงจากสหภาพยุโรปหรือ EU รวมถึงอินโดนีเซียได้เรียกร้องให้ภูมิภาคอาเซียนออกมาเสริมสร้างกลไกและการแก้ไขข้อขัดแย้งในภูมิภาค โดยเน้นย้ำว่าการบูรณาการที่ลึกซึ้งและการทูตเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งในการป้องกันความขัดแย้งของสมาชิกประเทศอาเซียนในอนาคต โดยปัจจุบันนี้นะคะได้มีข่าวบอกว่าสื่อเขมรออกมารายงานว่ามีความตึงเครียดสำหรับการเผชิญหน้าทางทหารที่ยังคงดำเนินอยู่ หลังจากที่มีการปะทะกันระหว่างกองกำลังทางฝ่ายไทยและฝ่ายกัมพูชาในพื้นที่บริเวณชายแดน แม้ว่ากองทัพของประเทศไทยและกัมพูชาต่างกล่าวหาซึ่งกันและกันว่าเป็นต้นเหตุของการปะทะ แต่กระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาได้ออกมายืนยันค่ะว่าสถานที่ที่เกิดขึ้นอยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพกัมพูชา และจะมีการเรียกร้องให้ทางด้านรัฐบาลไทยดำเนินการสืบสวนอย่างละเอียดถี่ถ้วน ในขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตก็ได้ออกมาประกาศว่ากัมพูชาจะนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเข้าสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ICJ ไม่ว่าจะได้รับความยินยอมจากประเทศไทยหรือไม่ก็ตาม ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวที่ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากสมัชชาแห่งชาติและวุฒิสภาในการประชุมรัฐสภาร่วมกันครั้งแรกในประเทศกัมพูชาซึ่งประธานวุฒิสภานั่นก็คือฮุนเซนได้ออกมาเตือนค่ะว่าปัญหาเรื่องพรมแดนระหว่างกัมพูชาและไทยไม่ได้รับการแก้ไขโดยศาลยุติธรรมระหว่างประเทศก็อาจจะนำไปสู่สถานการณ์เช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นในฉนวนกาซาเหมือนกับว่าคล้ายๆกับประเทศอิสราเอลและปาเลสไตน์ที่จะติดอยู่ในความขัดแย้งที่ไม่รู้จบโดยทางด้านอิกอร์ดริสมันเอกอัครราชทูตสหภาพยุโรปประจำประเทศกัมพูชาได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อของเขมรบอกว่าในฐานะที่เป็นนักการทูตและเป็นผู้สังเกตการบุคคลที่3ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสำหรับการเผชิญหน้าในครั้งนี้ขณะเดียวกันก็ชื่นชมการบังคับใช้มาตรการลดความตึงเครียดที่ทั้งสองฝ่ายได้มีการพูดคุยเจรจาและตกลงกันอย่างรวดเร็วในบริบทนี้ขอสนับสนุนให้ประเทศไทยและประเทศกัมพูชาเร่งรัดการเจรจาทวิภาคีในประเด็นที่เหลือที่เกี่ยวข้องกับการปักปันเขตแดนและดำเนินการตามขั้นตอนฉุกเฉินที่มีประสิทธิผล เพื่อหลีกเลี่ยงโศกนาฏกรรมที่จะเกิดขึ้นในอนาคต โดยเอกอัครราชทูตสหภาพยุโรปได้ออกมายืนยันค่ะว่าสหภาพยุโรปไม่ได้นำเสนอตัวเองให้เป็นแบบอย่างกับอาเซียน แต่ว่าได้ยกประสบการณ์อันยาวนานของสหภาพยุโรปกับการบูรณาการในภูมิภาคที่เป็นตัวอย่างของวิธีที่ความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการเมืองนั้น สามารถจะส่งเสริมสันติภาพที่ยั่งยืนได้ ซึ่งท่านทูตริสมันค่ะได้บอกว่าในช่วงเวลา 75 ปีที่ผ่านมา การบูรณาการที่ใกล้ชิดยิ่งขึ้นทำให้ประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปสามารถอยู่ร่วมกันอย่างสันติได้มากขึ้น ไม่มีประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปรายใดทำสงครามกับประเทศอื่นในช่วงเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าในภูมิภาคอาเซียนจะต้องประสบกับเหตุการณ์แบบนี้เช่นกัน ซึ่งไทยและกัมพูชาก็เป็นเหมือนกับหนึ่งในประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปที่มีหลายๆประเทศเป็นสมาชิก มีประวัติศาสตร์อันยากลำบาก มีความขัดแย้ง แต่ความปรารถนาร่วมกันของทั้งสองประเทศที่ต้องการสันติภาพ ความเจริญรุ่งเรือง และความเป็นกลางของอาเซียน จะเป็นรากฐานที่มั่นคงสำหรับการแก้ไขข้อพิพาทที่เกิดขึ้นของสองประเทศอย่างสันติ นอกจากนี้ค่ะ ท่านทูตสหภาพยุโรปยังได้ย้ำถึงความเชื่อมั่นของสหภาพยุโรปต่อพลังของการบูรณาการในภูมิภาคในการอำนวยความสะดวกและการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ โดยท่านทูตได้กล่าวว่าเป็นเวลาเกือบ 50 ปีแล้วที่สหภาพยุโรปหรือว่า EU ออกมาสนับสนุนภูมิภาคอาเซียนในการทำลายอุปสรรคในด้านการค้าและการพาณิชย์ รวมถึงเคารพหลักการความเป็นศูนย์กลางทางอาเซียนที่ทำให้อำนาจอธิปไตยของรัฐในภูมิภาคแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น โดยท่านทูตได้บอกนะคะ บอกว่าตั้งใจจะพัฒนาความร่วมมือทางยุทธศาสตร์ ระหว่างสหภาพยุโรปและอาเซียนต่อไป เพื่อประโยชน์แห่งสันติภาพในภูมิภาคทั้งสอง และในขณะเดียวกันค่ะ ทางด้านเอกอัครราชทูตอินโดนีเซียประจำกัมพูชา ท่านสานโตก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์พิเศษ บอกว่าควรจะให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกกับประเทศที่เกี่ยวข้องในการเอาชนะความท้าทายต่างๆ ด้วยวิธีสันติและความสร้างสรรค์ ในขณะเดียวกัน ในฐานะที่เป็นสมาชิกอาเซียน ควรจะสนับสนุนซึ่งกันและกัน ในการรักษาสันติภาพ เสถียรภาพ และความเจริญรุ่งเรืองของภูมิภาค มีความท้าทายที่สมาชิกอาเซียนจะต้องเผชิญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเกิดขึ้นในเวลาและสถานที่ต่างกัน ต้องใช้วิธีการแก้ไขที่แตกต่างกันและชัดเจน นอกจากนี้นะคะยังบอกอีกค่ะ ว่าควรมีการแก้ไขปัญหาอย่างสันติ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เหมือนกับที่ตระกูลฮุนเคยกล่าวเอาไว้ในการพูดคุยที่กรุงจาการ์ตาเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน ในงาน ERIA School of Government ที่กรุงจาการ์ตา บอกว่าในประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีภูมิปัญญาเพียงพอสำหรับการทำงานร่วมกันในการแก้ไขปัญหาต่างๆ รวมถึงปัญหาทางด้านความมั่นคง และตลอดหลายปีที่ผ่านมา ก็ได้มีความพยายามอย่างหนักในการสร้างชุมชนที่ต้องเผชิญกับความยากลำบากมากมายร่วมกัน เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นว่ามีความสามารถที่จะหาวิธีการรักษาความสามัคคีของอาเซียนในฐานะที่เป็นครอบครัวเดียวกัน ซึ่งวันนี้แอดมินก็ได้มีการรวบรวมคลิปวิดีโอล่าสุดมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ได้มีการเปิดเผยคลิปค่ะ บอกว่าตอนนี้เนี่ยบริเวณชายแดนมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้ค่ะว่าคนเขมรเนี่ยแตกตื่นกันใหญ่เลย เพราะว่าเจอทหารชุดดำไปลาดตระเวนอยู่แถวแถวประตูเหล็กที่บริเวณทางขึ้นปราสาทเขาพระวิหาร พอเขมรเห็นแบบนี้นะคะ เรียกว่าตัวสั่นหายไปหนีกันหมดเลยค่ะ บอกว่าทหารไทยเนี่ยเดินเข้ามา แต่ว่าตอนนี้รู้สึกตกใจมากๆ แล้วก็มีการรายงานต่างๆมากมาย ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น แหมแค่เห็นทหารชุดดำแค่นี้เขมรก็สติแตกแล้วนะคะ และมาดูอีกคลิปนึงค่ะ บอกว่าจะแบนสินค้าไทย โอ้โห คลิปนี้ฉ่ำเลย ถือถุงเนสกาแฟ แล้วก็คนคนคนอยู่ในน้ำ น้ำก็ไม่รู้ได้ต้มหรือเปล่านะคะ บอกว่าเนี่ยรู้นะว่าไม่ดี แต่ว่าตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ ก็เลยต้องเอากาแฟเนี่ยมาดื่มแก้ง่วงแก้หิวไปก่อน แม่ถุงสีแดงแบบนี้รู้เลยนะคะว่าเนสกาแฟ 3 in 1 อยากจะรู้จริงๆ บอกว่าจะแบนสินค้าไทยยกเลิกใช้สินค้าไทย นี่ขนาดมาออกภาคสนามนะ ยังโชว์ถุงกาแฟเนสกาแฟสินค้าไทยฉ่ำเลย แล้วก็มาดูอีกคลิปนึงค่ะ เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางฝั่งของประเทศกัมพูชาเองก็ได้มีการฝึกอย่างแข็งขันให้พลร่มเนี่ยฝึกปฏิบัติการพิเศษ โอ้โห ดูวิธีการฝึกปฏิบัติการพิเศษของเขาสิคะ เห็นมีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลย แล้วจะไปโดดร่มตอนไหนเนี่ย แล้วก็ดูท่าเดินสิ เห็นแบบนี้แล้วไม่รู้จะบรรยายยังไงต่อค่ะ เอาไปคลิปตัดไปเลยแล้วกันนะคะ เห็นเขาบอกว่าคลิปนี้ค่ะ คนเขมรเปิดเผยออกมา บอกว่าท่านหุ่นเนี่ยเขาสั่งประชาชนชาวกัมพูชา ให้ล้มต้นกล้วยทั่วประเทศเลยนะเธอ เพื่อไว้อาลัยเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนเขมรบอกว่าอยู่ดีๆเนี่ยไปวิ่งชนต้นกล้วย แล้วอยู่ดีๆก็ตุยไป หากใครไม่ปฏิบัติตามเนี่ยถือว่ามีความผิดตามกฎหมายนะตกใจไหมล่ะ อยู่ดีๆก็สั่งตัดต้นกล้วยทั้งประเทศอย่างนั้นน่ะแหม่สำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี่ตอนนี้เหมือนกับว่าสถานทูตเริ่มจะให้ความสนใจกันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องติดตามกันต่อไปว่านานาชาติเนี่ยเขาจะมี action อะไรออกมากันบ้าง และเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นและคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ